สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ สิพามาเบิ่งแมวกินปลากระป๋องสามแม่ครัวนะจ๊ะ คือว่าเมื่อคืนนี่ถ่ายคลิปกินยำยำมาม่าเนาะจ๊ะที่ลงไปจากคลิปที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เลยเอาสิเอาจานลงไปเก็บเนาะ วันนี้แมวก็มาเอิ้นอยู่เพิ่นหิวแล้วคือ เพิ่นสิหิวข้าวบ่มีแนวให้กินแหมเพื่อนๆก็เลยเอาปลากระป๋องมาเทให้กิน ที่แรกก็ปิดปิดห้องไปเลยล่ะ เปิดเปิดออกมาอีกก็ฮ้องแมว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 อยู่คือเก่า ก็เลยอั่นเอาหยังให้กินดีวะบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรให้กินหรอกซั่นดอกที่แรกเนาะข้าวก็บ่ได้อุ่นบ่ได้นึ่งข้าวเนาะบ่มีข้าวเลยเพื่อนๆก็เลยโอ้มีปลากระป๋องอยู่ป๋องหนึ่งก็เลยเอามาแกะให้นางกิน แต่ว่าเบิ่งสายตา เบิ่งสายตา สายตาแบบย้านเด้ย้านแต่ว่าหิวอะจ้ะบ่เคยมาขอกินจักเที่ยแมวแมวบ่มีเจ้าของดอกแม่มันมาออกไว้อยู่อั่นหลายตัวอยู่แต่ว่าตอนนี้เห็นเหลือเห็นตัวเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพอเพิ่นกินแซ่บแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิมาทุกมื้อเด้บัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งกิน กินแบบกินแบบสายตาแบบระแวงอะระแวง <laughs> มึงจะฆ่ากูหรือเปล่าวะอิหยังประมาณนี้นะมึงสิใส่ยาเบียร์กูบ่น้อวะอันนี้ก็เลยถือโอกาสเลยอุ้ยถ่ายคลิปก็น่าถ่ายคลิปเบิ่งเพิ่นก็บ่ย้านเด้ก็กิน กินแต่ว่าแห่งๆระแวงนะถ้าเกิดเฮาแบบสิเฮาสิจาดนางนี่นางสิแล่นเลยบัดเถาะเพิ่นหิวแรงนั่นค่อยๆค่อยๆคลานเข้ามาเด้บ่นะตาเพิ่นเหลียกขึ้นมากินอยู่ปานใดก็เหลียกตาขึ้นมาเด้เบิ่งแหน่เป็นตาซังอุบาทเบิ่งบ่นะเบิ่งสายตา <laughs> สายตาแบบบ่ไว้ใจ <laughs> บ่ไว้ใจว่า เอาอะไรให้กินน้อเอาหยังให้กูกินน้อนี่น้อกูจะตายไหมเนี่ย แต่ตอนนี้หิวมากเลย ก็เลยต้องกินเพื่อประทังชีวิต ได้ยินเสียงหยังก็บ่ได้เด้แวบสิแล่นหนีเด้สายตา แมวสามสีเนาะจ้ะอ่ะคลานเข้ามาอีกแล้วเว้าแรงก็บ่ได้เดี๋ยวมันตื่น มันสิแล่นหนีเบิ่งสายตามัน มันมันมองกล้องนั่นน่ะ มองกล้องเห็นเห็นแบบเห็นเฮาถ่ายรูปมันก็แบบย้านนะถ่ายวิดีโอ พยายามนั่งแบบบ่ติง ซูมเข้าซูมออกเอา <laughs> เบิ่งสายตา เป็นตาซังคักอีหลีเด้อเพิ่นเบิ่งกินกินแบบกินด้วยความระแวงอะกินไม่มีความสุขเลย แต่หิวมากตอนนี้นะมีการจอดฟังมาอีกนะ ตอนนี้หมามันนอนแล้ว คันหมาบ่นอนนี่มันคือสิแล่นมาหยาดอยู่ดอก หมานอนเบิดแล้ว ห้าทุ่มเนาะนี่แหม ห้าทุ่มเด้นี่ ถ่ายคลิปกินยำแล้วแล้วมาพ้อแมว มาขอแนวกินอีกบัดนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ฮ้องกวนอยู่นั่น ก็เลยเอาปลากระป๋องมาให้จัดให้ซะเลย ซื้อมาสามสิบบาท จัดให้หนึ่งป๋องเลยน้อง มื้อแลงบ่ต้องมาขออีกเด้อ บ่มีแล้ว ไว้แต่เฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้น กินเป็นแซ่บเอา ใส่จานให้อย่างดีเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นระแวง เพิ่นย้านเฮาไล่ แต่ว่าเพิ่นด้วยความหิว ทั้งกินทั้งเหลียกตา นายสาด เดี๋ยวตนสาดบ่เอาให้กินก็ได้ ฮ้องแมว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 อยู่ มันสิบ่เอาให้ก็ พู้นน่ะ สายตานาง แซ่บคัก สามแม่ครัวอร่อยจริง เพิ่นสิคลานมากินแต่ละเที่ยเพิ่นก็ยองยองยองเลยย้านเฮาไล่ สิไล่จั่งใด เอามาใส่จานให้กินดีปานนี้ยังสิย้านอยู่แหม เงือดหลาย เพิ่นระแวง ได้ยินเสียงหยังก็บ่ได้เด้ หันหน้าหันหลังอยู่เตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา เตรียมสิแล่นอยู่ตลอดเวลาบั่นเถาะ ข้าวก็บ่มี ที่แรกว่าสิคลุกข้าวให้กินก็บ่ได้หุงข้าว ข้าวเหนียวก็บ่ได้อุ่น กินในดอกนี่ล่ะว่ะ บุฟเฟ่ต์ปลากระป๋องสามแม่ครัว กินไปพอบ่หิว พู้นน่ะสายตา เฮ้ อร่อยไหม แซ่บบ่ ฟังรู้เรื่องบ่นี่ ฟังภาษาไทยภาษาอีสานรู้เรื่องบ่นี่ เว้านำอยู่ปานใดก็ระแวงอยู่เด้อเบิ่งตาเพิ่น เหลียกขึ้นมาเรื่อยเด้อ พู้นน่ะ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  สายตาเพิ่น อื้อ ย้านแต่เราไล่เด้ ฟ้าวกินแหน่ มันดึกข้อยแล้วเนี่ย ฟ้าวกินเร็วๆข้อยหิวนอนแล้วเด้นาง เบิ่งสายตา โอ้ย ตบจักบาทซะบ่หือ เพี้ยจักบาทบ่นี่ พู้นน่ะ อื้อหือ น่าหมั่นไส้จริงๆเลย เอารีบกินให้หมดเร็วๆ หิวนอนแล้วนี่เด้อ ผู้ขาหิวนอนแล้วเด้อค่ะ วิไลง่วงแล้วนะ ได้ยินไหม อ่ะเร็วๆด่วน สงสัยจะฟังบ่รู้เรื่อง สิเว้าภาษาเจ๊กใส่ก็จั่งใดอยู่ กับแมวก็ได้ <laughs> เนี่ย หัวแห้งบ่ได้เด้อ เดี๋ยวมันสิแล่นหนี ถ่ายเบิ่งมันกินมันเบิดอยู่นี่ มันสิกินเบิดฮอดไส รีบเร็วๆเข้า กินคำใหญ่ๆโปมๆเนี่ย สวบเอาสวบเอาเลยเปียง เออ เลียกตาซะอีก ปัดเหนียวเลย ฟ้าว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  หลายนาทีแล้วได้เนี่ย ข้อยง่วงแล้วเด้อ ข้อยง่วงแล้วจ้า คุณแมวขา เร็วๆ รีบกินหน่อย ย่ำเร็วๆหน่อย เอาเร็วเร็วๆ เหลืออีกนิดเดียว ฟ้าวฟ้าว รีบๆหน่อยคุณนาย ปลากระป๋องราคาสามสิบบาทพุ่นเด้อนางเด้อ แกงน้ำแกงข้าวปุ้นได้หม้อหนึ่งหนึ่งพุ่นเด้อเนี่ย ข้อยให้เจ้ากินอยู่เนี่ย ต้องกินให้เบิดนะ เทแล้วนะ กินให้หมดนะ เสียดายของ เอาฟ้าวฟ้าว เร็วๆหน่อยเร็วๆ บ่ไหวแล้วง่วงแล้วเด้อ เด้อนางเด้อ ข้อยง่วงแล้วเด้อ เพิ่นน่ะเบิ่งสายตาเพิ่น ถ้ามาเหลียกตาให้ฟ้าวกิน อนุญาตแล้ว ไม่มียาพิษอะไรทั้งสิ้นแหละ ของดีมีประโยชน์ มาเหลียกตาซะอีก เดี๋ยวเถอะ จะโดน เร็วๆ นั่งปวดขาเลยด้วยเนี่ย นั่งมาหลายนาทีแล้วเนี่ย กินระแวงจนว่าอันตะต้นจนสิจบก็ยังระแวงเหลียกตาใส่กันอยู่จนว่าจบม่วนเอาโลด เอาเร็วๆนั่นน่ะ อีกสองตอนนั่นน่ะ ฟ้าวสวบเอา อืม ให้กูเป็นแมวนะกูสิญาติมึงแล้วเนาะ อ่ะเร็วๆหน่อย อันกินตอนใหญ่ก็นี่สิไปยอมอีหยังเดี๋ยวนี้ สิไปคุ้มเลียอยู่ เพียทางเพีย ตอนเพียใหญ่ๆเพียเออ ตอนใหญ่ๆพี่แม่ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้โอ้โหประหยัดจริงๆเลยเธอ ยังสิไปหาเลียน้ำพื้นอีกเด้อบาดนี้ อยู่ในจานนั่นก็ยังอยู่นั่นน่ะ ฮีฟ้าวมาเอาเถอะโอ้สูดแล้วเด้บัดนี้เด้อ ข่อยสูดแล้วเด้อข่อยบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้ <laughs> บ่เหลียกตาซะอีกวะเออนั่นน่ะตอนนั้นละ พี่น้องแมว ห้าขว แน่ยังบ่ทันได้กินอีกอยู่เลียอ้อมอยู่ล่ะ นี่แม่ตอนนี้แม่เจ้าคือบ่กินแม่นางเออนั่นอืมนั่นแหละ จัดไป คำใหญ่ๆเออ เบิ่งสายตา <laughs> สายตาคือเป็นจั่งซั้น รับบ่ได้ ฉันไม่มีความดีเลยเหรอเนี่ยที่ฉันเอาปลากระป๋องมาให้เธอกินเนี่ย เธอยังจะมาเหลียกตาใส่ฉันอีกนะ เร็วเข้า ฉันเริ่มจะสูนแล้วนะ อ่า ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย คนพนะแมว มันเฝ้ากินในตอนนี้มันคือกินยากเลยเหรอ เอิ่ม แฮ่จะหมดแล้วเหลืออีกหนึ่งตอนน้อยๆเออนั่นแหละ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 เลี้ยเอา โอ้ยเนาะเหรอยังบ่ถืออีกอยู่ ยับมาทางพี่เปียงย่างขวมมากินทางพี่เปียงนี่มันเลียบ่ถึงนั่นนะ มันเลียไม่ถึงค่ะยับมาอีกค่ะ เอ้ยมาเหลียกตาใส่กันอีกอยู่ กินจนเบิดจานเหรอ บ่เสียใจข่อยอีกอยู่ตินี่ เบิ่งจานแน่บัดนี้ แปนมิลลิน พุ่นน่ะแซ่บคักเนาะสามแม่ครัว <laughs> แซ่บอร่อยนัวนะจ๊ะสามแม่ครัวรสดั้งเดิม อีฟ้าวมากินในตอนนี้แหมนี่แหม สิแหมมากินตอนนี้แหมเหลือติดอยู่ข้างจานทางนี้แหม เออ เลียอยู่หั่นล่ะอ่อนช้อย แซ่บคักเนาะ อร่อยจริงสามแม่ครัวยับมายับมา พี่ยับมาทางพี่ยับมาใกล้ๆพี่แหมต้องมาเลียกตาคนมาไล่ดอกคนสิให้เจ้ากินมันเบิดนี่แหละนี่ นั่น เห็นบ่เหียแล้วบัดนี้ เหียออกจากจานแล้ว เป็นไดบัดนี้กล้ายับมาบ่บัดนี้ ย่านกันอีก มาย่านกันอีกบัดนี้ ก็เลยสิได้อดกินเด้บาดนี้ เลียกตาอีกแล้ว ยังไม่อิ่มอีกแล้วเนี่ย ขนาดนี้ยังไม่อิ่มอีกเหรอเธอ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ นั่นแน่ หาเลี่ยอีกได้บัดนี้ นั่น จะมันแสบคักเนาะ ขอบคุณข่อยไปนี่ ค่าปลากระป๋องสามสิบบาทนี่ ขอบคุณหรือยังคะ อร่อยไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่นาง แซ่บบ่ สิฟังรู้เรื่องอยู่เพิ่นจ้องตาตอนสุดท้ายเพิ่นก็สิว่าเฮาดีหลายเด้เนาะ เบิ่งเพิ่นจ้องตาเพิ่นสิขอบคุณเด้เนาะ ตาเป็นตาย้านให้เบิ่งแหน่ เฮ้ย ขอบคุณค่ะสิ ไหนขอบคุณค่ะหรือยัง ว่าขอบคุณค่ะก็มาบอกเลขสามตัวตรงจัก งวดเบิ่งกันนะเด้อ โอเคไหม ขอสามตัวตรงมาเข้าฝันโลด แน่จริงนะ แมวสามสีคือเป็นแมวดีเลยพี่น้อง แล้วอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะคุณเด้ เว้าเข้าข้างแต่เจ้าของ อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วมันดึกแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า